สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง Elite Trading Club วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำเรื่องของการดู Impulse Wave ในทฤษฎีคลื่น Elliott Impulse Wave มีเงื่อนไขอะไร มีกฎอะไรในการที่เราจำเป็นที่จะต้องวิเคราะห์ แล้วนำไปใช้เทรดจริงได้ยังไง ต้องบอกก่อนว่าโครงสร้าง Impulse Wave เนี่ยเป็นหนึ่งในโครงสร้างของทฤษฎีคลื่น Elliott Wave นะครับคลื่น Elliott Wave เนี่ยในความเป็นจริงแล้วเนี่ยมันแบ่งแยกเป็นแกนหลักๆเนี่ยทั้งหมดเนี่ยก็คือ สอง รูปแบบ แบบที่หนึ่งเนี่ยเราจะเรียกว่า motif ก็คือลักษณะของคลื่นส่ง หรืออธิบายง่ายๆเลยนั่นก็คือคลื่นตามแนวโน้ม อีกประเภทหนึ่งเนี่ยเราจะเรียกสิ่งนี้ว่าคลื่นปรับ คลื่นปรับเนี่ยคือคลื่นที่สวนแนวโน้มในดีกรีที่ใหญ่กว่านะครับ ในส่วนของ motif เนี่ยมันก็จะแบ่งเป็น สอง เฟสหลักๆ นั่นก็คือ leading diagonal นะครับ หรือว่า ending diagonal กับ Impulse Wave ซึ่งวันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของ Impulse Impulse เนี่ยมันจะมีหน้าตาเป็นยังไง คือ Impulse เนี่ยถ้าเกิดว่าเราเข้าที่ Trading View นะครับ แล้วก็คลิกไปตรงคำว่าเนี่ย pattern ตรงเนี้ยฮะอ่ามันจะมี Elliott นะครับ Impulse Wave หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เนี่ยหน้าตาเป็นแบบนี้ฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ ห้า นะครับ ตามทฤษฎีคลื่น Elliott โดยที่มันจะมีกฎที่มีนัยสำคัญนั่นก็คือตัวของ Impulse Wave เนี่ยเขาจะมีรหัสนะครับที่เราเนี่ยใช้ในการวิเคราะห์ว่า ห้า สาม ห้า สาม ห้า ก็คือคลื่นหนึ่งเนี่ยจะต้องเกิดขึ้นนะครับบนรหัส ห้า อีกทีหนึ่ง ซึ่งคลื่นหนึ่งเนี่ยสามารถที่จะเป็นได้ทั้ง leading diagonal นะครับหรือว่าเป็น impulse wave ก็ได้นะครับอ่ะอันเนี้ยก็จะเป็นรหัส ห้า ก็ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ในขณะเดียวกันในส่วนของคลื่นสองเนี่ยก็จะต้องมีรหัสที่เป็น เอ บี ซี ซึ่ง เอ บี ซี ก็มีหลายประเภทถูกไหมครับ ไม่ว่าจะเป็น flat zigzag หรือว่า combination หรือว่า triangle นะครับ โดยเวฟสองเนี่ยส่วนมากเนี่ยนะครับก็จะเป็น flat นะครับ ไม่ก็เป็น zigzag แต่ว่าโอกาสเป็น zigzag ก็จะมีมากกว่า โดยกฎของคลื่นนะครับ นั่นก็คือคลื่นสองเนี่ยจะต้องมีการเคลื่อนที่ไม่ต่ำกว่าคลื่นหนึ่ง โดยที่คลื่นสามเนี่ยก็จะเป็นรหัส ห้า เป็น impulse ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือโครงสร้างคลื่นก่อน เราต้องเข้าใจเรื่องนี้ก่อน ในส่วนของคลื่นสามเนี่ยจะมีกฎว่าจะต้องเป็น impulse หรือว่าเป็นคลื่นส่งเท่านั้น แล้วก็คลื่นสี่เนี่ยนะครับก็สามารถเป็นได้ทั้ง correction flat zigzag combination หรือว่า triangle โดยที่คลื่นห้าเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือเราสามารถที่จะเป็นได้ทั้ง impulse แล้วก็ diagonal นะครับ ไม่ว่าจะเป็น ending diagonal ประเภทใดๆก็ตาม โครงสร้างของ impulse ทั้งหมดเนี่ยจะจบ impulse ได้เนี่ยมันก็จะต้องมีรหัสที่เป็นการเคลื่อนที่แบบนี้แหละครับ ก็คือ ห้า สาม ห้า สาม แล้วก็ ห้า โดยตัว Impulse เนี่ยจะมีกฎหลักๆที่สำคัญที่เราอ่ะจำเป็นที่จะต้องเข้าใจแล้วก็จำข้อที่หนึ่งเลยนะครับ นั่นก็คือคลื่นสองเนี่ยคลื่นสองในก้อนนี้จะต้องห้ามต่ำกว่าคลื่นหนึ่งคลื่นสองเนี่ยนะครับจะต้องห้ามต่ำกว่าคลื่นหนึ่งและคลื่นสี่ห้าม overlap หัวหนึ่งคำว่าคลื่นสี่ห้าม overlap หัวหนึ่งเนี่ยก็คือถ้าเกิดว่าตัวของคลื่นสี่เนี่ยลงต่ำกว่าจุดสูงสุดของคลื่นหนึ่งเนี่ยจะผิดเงื่อนไขของ Impulse Wave แล้วก็ข้อสุดท้ายที่คิดว่าสำคัญนั่นก็คือคลื่นสามนะครับที่เป็นคลื่นส่งเนี่ยหรือคลื่น Impulse เนี่ยจะต้องเป็นคลื่นที่ห้ามสั้นที่สุด และโดยส่วนใหญ่แล้ว Impulse Wave เนี่ยคลื่นสามจะเป็นคลื่นขยาย หรืออธิบายง่ายๆเลยคือ Wave Extension หรือว่าคลื่นยืดนั่นเอง โดยคลื่นสามเนี่ยจะต้องห้ามสั้นที่สุดตามทฤษฎีของคลื่น Elliott Wave นะครับอ่ะเดี๋ยวลบตรงนี้ก่อนนะ พอเราเข้าใจเรื่องของทฤษฎี Elliott Wave แล้วเนี่ย มันจะมีกฎอีกข้อหนึ่งที่สำคัญเลยนั่นก็คือคลื่นสองกับคลื่นสี่เนี่ย โดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นคลื่นลักษณะคนละประเภทกัน หนึ่ง คลื่นสองเนี่ยถ้าเกิดเป็น flat คลื่นสี่เนี่ยมีโอกาสที่จะเกิด zigzag triangle หรือ combination มากกว่า ถ้าเกิดว่าคลื่นสองเป็น zigzag คลื่นสี่ก็จะมีโอกาสเป็น flat triangle หรือว่า combination มากกว่านั่นเอง มันเป็นกฎการสลับ โดยที่อันนี้ครับก็คือในส่วนของทฤษฎีคลื่น Elliott ถัดมา มันจะมีส่วนหนึ่งที่เราจำเป็นที่ต้องเข้าใจนั่นก็คือในลักษณะของการเกิด wave extension หรือการเกิดคลื่นขยายนั่นเองนะครับคลื่นขยายนั่นเองคลื่นขยายหรือว่า wave extension เนี่ยสามารถเกิดได้นะครับตั้งแต่คลื่นหนึ่งขยายคลื่นสามขยายหรือว่าคลื่นห้าขยายนะครับอ่ะเดี๋ยวเราจะมีแกนในการวัดหรือแกนในการดูอย่างไรนะครับคลื่นหนึ่งขยายเนี่ยหมายความว่าคลื่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นคลื่นที่ยาวที่สุดอ่ะเรามาเรียนรู้กฎที่เรากล่าวไปข้างต้นเมื่อกี้ก่อนนะว่าคลื่นสามต้องไม่สั้นที่สุด เพราะฉะนั้นถ้าคลื่นหนึ่งขยายหรือ wave หนึ่ง extension เนี่ยคลื่นหนึ่งเนี่ยจะเป็นคลื่นที่ยาวที่สุด แต่คลื่นสามห้ามสั้นที่สุดนะครับอาจจะเป็นแบบนี้ก็ได้ครับสองแล้วก็สามนะครับแล้วก็สี่แล้วก็ห้าอาจจะแค่นี้ อันนี้คือตัวอย่างของคลื่นหนึ่งขยาย ผมจะขอเขียนว่า หนึ่ง เอ็กซ์ นะครับอ่ะผมจะขอเขียนคำว่า หนึ่ง เอ็กซ์ อันเนี้ยคือคลื่นหนึ่งขยาย โดยที่หลักการในการดูว่าคลื่นหนึ่งเนี้ยเป็นคลื่นขยายหรือเปล่าเนี่ยให้เราใช้ Fibo นะครับ ให้เราใช้ Fibo retracement นะครับ วัดจากคลื่นสามเนี่ยลงมาถึงคลื่นสอง แล้วถ้าเกิดว่าคลื่นหนึ่งเนี่ยนะครับเนี่ยมีการยาวเกิน หนึ่งร้ ร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับ เราจะเรียกสถานะนี้นะครับว่า wave หนึ่งขยายนั่นเองนะครับอ่ะนี่ wave หนึ่งขยายอาจจะเป็นประมาณนี้อ่านะครับแล้วก็ wave สี่ไม่ overlap หัวหนึ่งด้วยนะ อันนี้อย่าลืมกดนะครับ ในขณะเดียวกันถ้าเกิดว่า wave สามขยายเนี่ยหน้าตามันจะเป็นแบบทฤษฎีที่ผมวาดไว้ข้างต้นนะครับ นั่นก็คือ หนึ่ง สองนะครับแล้วก็สามนะครับแล้วก็สี่แล้วก็ห้านะครับโดยที่ wave สามเนี่ยเราจะวัดจากคลื่นหนึ่งไปถึงสองตรงนี้นะครับถ้าเกิดว่า wave สามเนี่ยมีความยาวนะครับเกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด นะครับขึ้นไปเนี่ยเราจะนับว่า wave สามเป็นคลื่นขยายนั่นเองนะครับซึ่งอันนี้น่ะก็จะเป็นสิ่งที่พบได้บ่อยโดยเฉพาะในตลาดที่เป็น leverage อย่างเช่นเทรด forex เทรดคริปโตทองคำน้ำมันนะครับเราเราจะพบเรื่องนี้ได้เยอะ แล้วก็อันสุดท้ายนะครับนั่นก็คือ wave ห้าขยาย wave ห้าขยายหน้าตาเป็นแบบไหนล่ะ wave ห้าขยายหน้าตาเป็นแบบนี้ครับหนึ่ง สองอ่ะสามแล้วก็สี่แล้วก็ห้าก็อาจจะมีลักษณะของการเคลื่อนที่แบบนี้ โดยที่เวลาที่เราวัดคลื่นห้าขยายเนี่ยจะมีรูปแบบในการวัดที่แตกต่างเนาะ ซึ่งผมจะใช้วิธีการวัดโดยการใช้ extension ก็คือตีจากตีจากฝั่งคลื่นสองไปสามนะครับ แล้วก็สี่นะครับ ถ้าเกิดว่าคลื่นห้านะครับมีความยาวนะครับเกิน หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปด เนี่ยหรือว่าเท่ากับ หนึ่งร้อยหกสิบเอ็ดจุดแปดเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเราจะให้ความหมายว่าอันเนี้ยคือลักษณะของการเกิดคลื่นห้ายืดนั่นเองอ่ะพอเข้าใจใช่ไหมครับเรื่องของทฤษฎี Impulse นะครับไม่ว่าจะเป็น Impulse มีโครงสร้างยังไง ห้า สาม ห้า สาม ห้า คลื่นหนึ่งขยายนะครับคลื่นสามขยายแล้วก็คลื่นห้าขยายนะครับเรามาสู่อันถัดไปนะครับนั่นก็คือเอ่อแล้วถ้าเกิดว่าเราจะเก็งกำไรหรือเราจะเทรดด้วยทฤษฎีคลื่น Elliott Wave แบบ Impulse เนี่ยจะมีวิธีการเทรดอย่างไร เรามาดูตรงเอ่อ Elliott Wave นะครับก็คือ Set up Trade นะครับของทฤษฎี Impulse นะครับนั่นก็คือถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการเคลื่อนที่ครบ cycle อย่างเช่นแบบนี้นะครับสามนะครับแล้วก็สี่แล้วก็อันนี้ครับคือห้าในรหัสห้าเนี่ยในรหัสห้าตรงนี้นะครับมันก็สามารถเกิดได้สองรูปแบบคือ ending diagonal หรือว่า impulse ยกตัวอย่างเป็น impulse ละกันเพื่อทำให้เพื่อนๆเห็นภาพได้ง่ายขึ้นอ่ะสาม สี่แล้วก็ห้านะครับนี่แล้วก็อันเนี้ยเป็นผมปรับให้เป็นดีกรีที่เล็กกว่าถ้าเกิดว่ากราฟเนี่ยในตรงฝั่งของคลื่นห้าตรงนี้นะครับมีการตบลงมานะครับต่ำกว่าคลื่นสี่ตรงนี้นะครับต่ำกว่าคลื่นสี่เนี่ยคลื่นสี่ตรงนี้นะครับเราสามารถที่จะพิจารณานะครับในการเข้า sell ได้เลยนะครับอ่ะถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการวิ่งต่ำกว่าตรงคลื่นสี่นะครับในดีกรีเล็กนะครับของคลื่นห้าเนี่ยนะครับตรงนี้เราสามารถพิจารณานะครับในการกด position sell ได้เลยโดยที่เวลาที่เรา sell เนี่ยตัว stop loss ที่ เราควรจะเข้านะครับ ก็คือ stop loss เนี่ยควรจะเหนือคลื่นห้านะครับไปเลยนะครับ ส่วน ที พี เนี่ยนะครับจะอยู่ที่บริเวณโซนคลื่นสองนะครับ ก็คืออาจจะลงมาที่บริเวณโซนคลื่นสองก็ได้นะครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยเราจะต้องคำนวณในส่วนของ risk reward ratio ด้วยนะฮะ อันนี้คือจุดในการเก็บ ที พี นะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าเราเป็นสาย conservative รอให้ราคาเนี่ยมันมีการเบรกขึ้นสี่ย่อยตรงนี้ครับ ก็สามารถพิจารณาในการเข้า sell ได้ด้วยเช่นกัน แต่ว่าจะต้องมีเงื่อนไขว่าถ้าเกิดว่าเราประเมินความเสี่ยงเมื่อเทียบกับผลตอบแทนแล้วมันไม่คุ้มเนี่ย มันก็อาจจะไม่เหมาะในการเทรดเนาะ เพราะเราบริหารหน้าตักได้ไม่ถูกต้องนั่นเองอ่ะเราลองมาดูในฝั่งของ Setup นะครับ ในรูปแบบของฝั่ง sell บ้าง อ่า ฝั่ง buy บ้างนะครับ ราคาเนี่ยลงมา หนึ่ง สอง สาม สี่ นะครับ แล้วก็ ห้า ถ้าเกิดว่าในฝั่งของคลื่นห้านะครับ ในฝั่งของคลื่นห้าเนี่ย ราคาเนี่ยในชุดของคลื่นห้าตรงนี้นะครับ มีรูปแบบฟอร์มตัวที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ เวลาที่เราจะเข้าเทรดนะครับ รอให้ราคามีการเด้งเหนือคลื่นสี่ไปก่อน ถ้าเกิดว่าราคาเนี่ยมีการเด้งเหนือคลื่นสี่ในดีกรีเล็กเนี่ยเราจะหาจังหวะในการเข้า buy ได้เลยนะครับ เราหาจังหวะในการเข้า buy ได้เลย โดย stop loss จะอยู่ที่บริเวณโซนต่ำกว่าตรงไหนฮะ ต่ำกว่าคลื่นห้านั่นเองนะครับ แล้วก็ ที พี เนี่ยอาจจะมองที่โซนของคลื่นสอง เป็นอย่างไรบ้างครับสำหรับตัวอย่างของการวิเคราะห์หรือตัวอย่างของการนับในส่วนของ Impulse Wave นะครับ มีกฎยังไงใช้ยังไงนะครับ ก็ถ้าชอบกดถูกใจกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ในช่อง Elite Trading Club ด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับ